ค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันนะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามบอร์ดค่าจ้างไตรภาคีนายจ้างนะคะย้ำเลยค่ะว่าการพิจารณาในการปรับค่าจ้างขั้นต่ำในวันที่ 1 มกราคมนี้นะคะจะมีทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามประเด็นนี้พร้อมกันนะคะทางด้านของปลัดกระทรวงแรงงานค่ะนายไพโรจน์โชติเสถียรในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 หรือบอร์ดค่าจ้างไตรภาคีก็เปิดเผยก่อนการเป็นประธานการประชุมนะคะว่าเป็นการประชุม ตามรอบเดือนซึ่งจะเห็นตัวเลขอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ทางอนุกรรมการค่าจ้างจังหวัดส่งตัวเลขเข้ามาเพื่อพิจารณาและก็เคาะตัวเลขภายในเดือนสิงหาคมนี้และบังคับใช้ทันทีในวันที่ 1 ตุลาคมสำหรับการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะเป็นอำนาจของอนุกรรมการค่าจ้างจังหวัดพิจารณาตามบริบทในพื้นที่ว่าควรจะปรับขึ้นหรือไม่ขึ้นจำนวนเท่าไหร่ส่วนข้อมูลนะคะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดไปศึกษาหารือกันในจังหวัดนั้นขณะนี้ค่ะบางจังหวัดเสนอตัวเลขเข้ามาแล้วนะคะส่วนใหญ่ผู้ประกอบการนายจ้างก็มีความคิดเห็นว่าไม่ควรปรับขึ้นขณะเดียวกันค่ะลูกจ้างก็ต้องการให้ปรับขึ้นเงินเดือน อย่างไรก็ตามนะคะทั้งหมดค่ะจะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาหาอัตราค่าจ้างที่เหมาะสมในลำดับต่อไป
ด้านคุณอรรถยุทธลียวนิชครับพร้อมกรรมการค่าจ้างฝ่ายนายจ้างนะครับให้สัมภาษณ์หลังจากการประชุมว่าการประชุมนายจ้างไม่รับรองแรงงานข้อประชุมที่ 4.3 ของการประชุมครั้งก่อนเนื่องจากมีการเสนอพิจารณากรอบแนวทางขึ้นค่าจ้างครั้งต่อไปโดยยกเลิกบางส่วนของสูตรที่มีมติร่วมกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ออกทำให้การพิจารณาค่าจ้างปรับขึ้นได้ตามอำเภอใจโดยไม่มีกรอบเพดานกำหนดทางฝ่ายนายจ้างมองว่าไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมซึ่งหากผลักดันเรื่องนี้ต่อไปจะส่งผลกระทบต่อสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าและสมาคมผู้ประกอบการ SME ย้ำว่าทางคณะกรรมการค่าจ้างโดยเฉพาะฝ่ายนายจ้างอยากพิจารณาค่าจ้างด้วยความอิสระตามมาตรา 87 โดยไม่มีการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองยืนยันจุดยืนของฝ่ายนายจ้างว่าสนับสนุนให้มีการพิจารณาปรับค่าจ้างขั้นต่ำวันที่ 1 มกราคมของปีตามธรรมเนียมปฏิบัติหรือพิจารณาเพื่อพิจารณาว่าควรปรับหรือไม่หากว่าเห็นพ้องร่วมกันว่าควรปรับจะปรับเท่าไหร่และเป็นโซนพื้นที่อย่างไร